สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายตอนเช้าสู่หม่องสู่บ่อนสู่แจนะคะ มื้อนี้บรรยากาศหน้าหนาวของเฮาก็แบบครึ้มๆ แหน่จักหน่อยนะคะ น้องแหม่มว่าจะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ตอนเช้าๆ ของเฮานะคะ น้ำหมอกน้ำค้างสิตกใส่ยอดเขาบ่พี่น้อง เขาฮวงใหญ่ละไป น้องแหม่มสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องน้องแหม่มดำว่าเขาเป็นแนวใด ฮวงใหญ่บ่นะคะ ได้ยินแต่พ่อว่าฟ้าวไปเด้อว่าซั่น เกี่ยวก่อนเด้ว่าซั่น <laughs> ก็เลยตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าแคะขี้หูขี้ตาพี่น้อง ไปฟันสิออกไปพาพี่น้องไปเบิ่งต้นข้าวของเฮาว่าใหญ่แล้วบ่ บรรยากาศทุ่งนาเป็นแนวใดตอนเช้าๆ นะคะ สิพาพี่น้องไปดูบรรยากาศรับแสงแดดตอนเช้า แต่ว่าจักสิแดดบ่แดดพี่น้อง แต่บรรยากาศตอนนี้ก็คือครึ้มนะคะ ประมาณ 6 โมงกว่าๆ มื้อนี้นะคะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ว่าจะเป็นยังไงนั่นนู่นนี่นะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มไปเลยนะจ๊ะ สิพาพี่น้องย่างเด้ จะพาพี่น้องเดินนะคะ ไม่พาพี่น้องขี่รถนะคะ เพราะว่าเราชอบย่างนะคะ บรรยากาศเช้าๆ น้องสาวก็หน้าหนาวอยู่ แต่ว่าพี่น้องก็กินดีนะคะ น้องสาวก็เตรียมของไว้ขายแล้วนะคะ ชาเหนียวหนืดน้องต้นข้าวนะคะ พี่น้องอยากกินชาเหนียวหนืด อยากกินน้ำปั่นนะคะ เชิญได้ที่บ้านน้องแหม่มนะคะ นี่เบิดพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินไปนานะจ๊ะ เราจะเดินไปที่ทุ่งนากันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านของน้องแหม่มค่ะ ตอนเช้าๆ นะคะ ตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของน้องแหม่มเองนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ กลับมาทางนี้ก็จะเป็นนาน้องแหม่มนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินไปทุ่งนานะจ๊ะ บรรยากาศตอนเช้า อันนี้ก็คือบ้านน้าสาวนะคะ บ้านน้าที่เป็นผู้ซอยนะคะ บ้านน้าอุนะคะ เดินไปทุ่งนากันเลยนะจ๊ะ Channel บรรยากาศยามมื้อเช้านี่มันเป็นบรรยากาศอิหยังที่แบบว่าได้รสชาติอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟอิหยังจั่งซี้นะคะ มันก็แบบว่าบรรยากาศบ้านเฮากะเสียงนกเสียงกาเนาะพี่น้อง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็สิได้ยินเสียงนกเสียงไก่ปลุกเฮาแต่เช้าจั่งซี้นะคะ นอนอยู่กะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอิหยังจั่งซี้นะคะ พี่น้อง กะปูข้ามทาง นี่ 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 มึงเนี่ย ชะละ อีปูน้อย นี่บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง งับ งับแม่ งับ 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 เอางับ เอา งับ งับ เอา พี่น้อง กะปูบ่งับ งับ เอา มันหูอยู่ตัวเลย อ่ะ งับ งับ งับแม่ เอาพี่น้อง ขนาดกะปูยังบ่งับ <laughs> ขนาดกระปูยังบ่งับน้องแหม่มพี่น้อง คือสิรังเกียจกว่าคักแท้ ไปแล้วพู้นนะคะ อีปูนาขากีเฮานะคะ อึ๊บ ไปเดินทางกันต่อนะจ๊ะ อ๋อ เป็นเฮ็ดท่อระบายน้ำออกแล้วตัวนี้ หน้าทางนี้ก็จะเป็นหน้านานะคะ หน้านาพู้น เราอยู่รอสิไปตัดหญ้าให้อันงัวเราล่ะพู้นพี่น้องพู้น ไล่นกไล่หยังไล่นกลง เริ่มลงมากินข้าวแล้ว ของน้าก็ฮวงออกแล้วนะคะ สิไปเบิ่งของน้องแหม่มว่า ดำนาเป็นตาได้กินข้าวบ่ ไปกันเลยนะจ๊ะ ไปพี่น้องเดินเดินเดิน ระยะทางจากบ้านน้องแหม่มมานานะคะ แค่ 500 เมตรนะคะ ไม่ไกลนะคะ นี่ นาติดวัดพี่น้อง นาติดวัด ใกล้เมรุพร้อม <laughs> ใกล้นำนะจ๊ะ นี่นาน้องแหม่มนะคะ พู้นสุดทางใหญ่ก็จะเป็นสี่แยกนะจ๊ะ ไปกันเลยนะคะ อันนี้ฝั่งของน้าก็ออกฮวงแล้ว ใกล้แล้วคงจะประมาณ 3 อาทิตย์ได้เกี่ยว นี่ สมุนมาด้วย ไปไปไป ดำสองตัว ไปลูกไป ป๊าด พี่น้อง นาน้องแหม่มเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว ฮวงเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนะคะ แต่อันนี้บ่แม่นหม่องน้องแหม่มดำนะคะ หม่องน้องแหม่มดำจะมีอีกหม่องหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยนะคะ รุ่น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  พี่น้อง สิออกฮวงได้กินข้าวนำเขาบ่ หมอลำดำนามันสิเป็นจังใดนะคะ พี่น้องนะคะ ไปกันเลยจ้า ฮัลโหลพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงทุ่งนาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ย่างเข้าเถียงในวันพี่น้อง โอ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้ยตื่นเต้น ได้กินหมากกินฮวงนำเขาบ่น้อ บัวสวรรค์ดำนานี่น้อ ไป ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยว นิดนึง นิดนึงนะคะ โอ้ย ได้กินหมากกินฮวงบ่น้อ <laughs> สอง สาม สี่ ว่าไปดูกันนะคะว่าฮวงข้าวหม่องน้องแหม่มดำเป็นแนวใด สิได้กินหมากกินฮวง ฮวงใหญ่บ่นะคะ ตอนนี้ต้นข้าวเฮาเป็นจั่งใดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะคะ มาหว่าง 2-3 มื้อ หว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ขึ้นหนักเลยนะคะ ว่าไปดูว่าต้นข้าวเราจะเป็นยังไง เก็บเกี่ยวใกล้สิได้พอเกี่ยวพอเกิวแล้วไปนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆนะคะ นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้กะประมาณนี้พี่น้อง อยู่นานะคะ กะสิฮกเป็นธรรมดาค่ะ อยู่นาเรานะคะ ชึบชึบชึบ โอเคนะคะ ว่าอย่างพี่น้องลุ้นดนนะคะ สิพาพี่น้องเบิ่งหม่องน้องแหม่มดำว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ดูกันเลยนะจ๊ะ แชนแนล ออกฮวงเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราเจอมรสุมช่วงพายุเมื่อกี้นี่นะคะ ข้าวเฮาก็ล่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นอนระเนระนาดนะคะ เราจะพาพี่น้องมาดูฮวงข้าวว่าฮวงข้าวใหญ่บ่ ได้ยินแต่ว่าฮวงข้าวใหญ่นะมะว่า น้ำคนที่ลงคลิปมื้อวานว่า หม่องอันหมอลำแหม่มดำมันฮวงข้าวคือใหญ่แท้ว่าซั่น ก็เลยเบิ่งว่ามันใหญ่บ่ เบิ่งก่อนพี่น้อง พู้นหม่องน้องแหม่มดำทางใน เดี๋ยวสิพาพี่น้องบูป่าข้าวนะคะ ไป สิพาบูป่าข้าว อึ๊บ อ้อ ไป เราจะบูป่าข้าวกันนะคะ ขาลายปานนี้แหละ เตี้ยเอ้ย อึ๊บ <laughs> อันคันแท้อันบ่ นี่พี่น้อง หม่องนี้ละจ้า ตรงน้องแหม่มดำนะคะ เป็นไดฮวงข้าว เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งฮวงข้าวเฮาก่อน ฮวงข้าวเป็นยังไง เออ เนี่ย นี่ก็ฮวงใหญ่อยู่ตัวละพี่น้อง นะ เออ ฮวงใหญ่อยู่ เป็นแต่เด็ก เออ ดำนาเป็นนำเขาอยู่ตัวละเนาะ เออ เออ พุ้นน่ะ กองของน้องแข็งแรงอยู่พี่น้อง นี่แหละคือบรรยากาศ ผลงานของเรา และแล้วเราก็ทำสำเร็จนะคะ ตั้งแต่มื้อแรกพี่น้อง เออ มันเป็นวันอะไรเนาะ เป็นวันแม่บ่คะ มื้อนั้นให้ของขวัญวันเกิดแม่ ให้ของขวัญวันแม่นะคะ วันนั้นคือน้องแหม่มดำนาซอย ดำนาซอยแม่นะคะ มื้อนั้น เทิงถ้าพี่น้องผู้ใดติดตามคลิปมื้อน้องแหม่มดำนาซอยแม่ก็สิเห็นเทิงลำเทิงฟ้อนนะคะ พี่น้อง ย้อนใส่ไฮ่นานะคะ ก็นับตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา เฮาก็มาจอบมาอีก ตอนนั้น ช่วงนั้นข้าวกำลังใหญ่กำลังงามนะคะ กำลังแบบชูช่อออกกอนะคะ เป็นกอขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็นฮวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอแต่เวลาเกี่ยว ตาแก้วบอกว่าฟ้าวไปเด้อ อีก 3 มื้อพ่อสิเกี่ยวข้าวว่าซั่น ลาวสิเกี่ยวหม่องนี้ เดี๋ยวน้องแหม่มสิพาพี่น้องมาดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะคะ สิพาเบิ่งหมอลำเกี่ยวข้าว สิเกี่ยวข้าวเป็นบ่บาดนี้นะจ๊ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของเรานะคะ ผู้ใดก็มีแต่ว่าอันคือไปดำนาหม่องใส่หม่องสิปลูกเฮือนว่าซั่น เออ คูนปานนี้มันสิมีน้ำมันสิได้กินบ่ว่าซั่นพี่น้อง และแล้วผลงานของพวกเราก็ได้กินนะคะ เพราะว่ามีอีพ่อคอยเบิ่งตลอดนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของพวกเฮานะคะ อันนี้คงจะเป็นข้าวดอละพี่น้อง ตาแก้วคงสิใส่ข้าวดอ ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้าดอ ข้าวเจ้าดอ คิดว่านี่ แต่ว่าฝั่งนี้ยังเขียวๆ อยู่เลย ฝั่งทางถนนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮวงล้มละเลระนาดแล้วนะคะ ฮวงออกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ นะคะ เบิ่งฮวงข้าวนะคะพี่น้อง อึ๊บ นี่เป็นได โอ้ย งามค่ะพี่น้อง โอ้ สะออน สะออน สะออนหาย นี่ล่ะ นาดำมันได้เปรียบกว่านาหว่าน นาหว่านถ้าเฮาเฮ็ดนี่มันสิละงองละแงง ขึ้นหม่องละต่องสองต่อง ฮวงสองฮวงสินะคะ แต่ถ้าเป็นดำนี่ก็คือ ได้เบิดพี่น้องนะคะ โอ้ย สะออนบรรยากาศนาเจ้าของหายเบิ่งแน่ จะแม่นดีหลาย พี่น้องได้ยินเสียงนกบ่คะ เสียงนกเสียงจิ้งหรีดพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเนาะ น้องแหม่มคิดภาพบรรยากาศได้ว่า ถ้ามื้อหนึ่งน้องแหม่มเฮ็ดบ้านแล้วสิก็สิเฮ็ดหม่องนั่งจิบกาแฟตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็สิเห็นหมอกตอนเช้าๆ ประมาณตี 5 นี่ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อยู่นี่ก็สิ 6 โมงกว่าๆ แดดก็สิเริ่มส่อง น้ำหมอกก็ตก ก็นั่งจิบกาแฟ กินโอวัลติน เบิ่งรถแล่นผ่านทาง ท่องกลอนลำยามมื้อเช้า บรรยากาศหนาวๆ โอ้ย ฟินน้องแหม่มว่านะคะ <laughs> เว้าเองฝันเองพี่น้อง จะงามได้สิได้ <laughs> งานลำก็ร่อยหรอพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ นี่แหละคือความฝันของเรานะคะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เป็นแนวใด สะออนนำบ่ มักบรรยากาศแบบนี้บ่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับน้องแหม่มนี่มักบรรยากาศแบบนี้นะคะ คือนี่แหละความสุขที่แท้จริงที่บ้านเรานะคะ ก็อยู่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ หากินซ้ำ ของมื้อนั้นสิมาฮอดของไผของมันนะคะ สุดแท้แต่ดวงวาสนาของแต่ละบุคคลพี่น้องนะคะ กะอันนี้น้องแหม่มพามาเบิ่งคลิป พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาแล้ว เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งกะ คืออยากส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องผู้อยู่ในเมืองหลวงอยู่ในตึกสูงนะคะ ให้เห็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อเช้าของเฮานำนะคะ ว่าเป็นจั่งใดไออุ่นบ้านเฮานี่ เป็นจั่งใดไออุ่นกลิ่นดินกลิ่นทราย ช่วงนี้เนี่ยข้าวออกฮวงพี่น้อง กลิ่นยอดข้าวก็สิเริ่มมีกลิ่นฮวงข้าวออกมาแล้วยามน้ำหมอกตกนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็น้องแหม่มก็สิเปียกๆ แน่นะคะ เพราะว่าน้ำหมอกลงนะคะ พี่น้อง กะนี่แหละค่ะ คือบรรยากาศของบ้านเฮานะคะ กะส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ส่งกำลังใจให้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะคะ ที่ประสบปัญหาแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละที่แต่ละหม่อง ปัญหาสิบ่คือกันนะคะ พี่น้องนะคะ กะส่งแรงเชียร์แรงใจ ส่งกำลังใจให้พี่น้องของเฮาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้นะคะ นี่แหละเพิ่นว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา <laughs> ผู้ลางคนพี่น้องขี่ผ่านทางมาว่า อีแหม่มมันเฮ็ดหยัง มันเว้าผู้เดียว จับโทรศัพท์เว้าผู้เดียว มันเป็นบ้าบ่ซั่น <laughs> ผู้เฒ่าผู้ลางคนขี่รถผ่านมานะคะ อันนี้คือน้องแหม่มเว้าเล่นนะคะ เว้าเล่น <laughs> แต่เขาเจ้าก็แนมอีหลีนั่นล่ะ เฮ็ดหยังว่าซั่น ก็เลยว่า อัดคลิปยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่ง ตื่นแต่เช้าแท้หมอลำบ่มีงานบ่ว่าซั่น ช่วงนี้ว่างก็เลยว่านะคะ ก็คือบรรยากาศของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงไฮ่ตรงนานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้น้องแหม่มก็ขอหยุดไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวไลฟ์หน้าคลิปหน้าน้องแหม่มจะพาพี่น้องไปไสนั่น คอยติดตามกันนะคะ ฝากช่อง YouTube น้องใหม่บัวสวรรค์ Channel ด้วยนะคะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน เป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้นะคะ เดี๋ยวรอเจอกันรอพบกันนะคะ ส่งแรงเชียร์แรงใจกำลังใจให้ผ่านหน้าจอ YouTube ก็แล้วกันนะคะ สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้น้องแหม่มบัวสวรรค์กับทุ่งนา กับทุ่งนาบรรยากาศฮวงข้าว ใกล้สิเกี่ยวแน่ บ่ทันได้เกี่ยวแน่นะคะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยูฮู